เรากำลังจะไปขึ้นเรือไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันค่ะ เราอยู่ที่ท่าน้ำวัดกลางเกร็ดนะคะ โอเค ไป น้องสาวนะคะ ให้อาหารปลาก่อนไป อ่ะ
สวายก็มีจ้า
ไม่น่าเชื่อท่าเรือเล็กนิดเดียวแต่ว่าปลาเบิ่มมาก ปลาเบิ่ม ปลาเบิ่มมาก โอ้โห ปังว่ะ ปลาเสือพ่นน้ำ เฮ้ย พอก่อนเนาะ อืม มันจริงจริงจังมากเลย พี่ตื่นเต้นมากมีปลาเสือพ่นน้ำ
เออมันไม่ค่อยเจอเนาะ
ไปนู่นแล้วด้วย นะปลาใหญ่กินมันหรือเปล่า ฝั่งนี้มีไหม
ยืนยืนตรงนี้ต้องระวังนิดนึง
ไม่ทันเริ่มก็ร้อนแล้ว ลงเรือ ลงเรือ ไป น้องสาว
ค่ะ
สิ่งแรกที่เราควรทำคือ
จับเรา
ไม่ใช่ค่ะ เช่าจักรยานค่ะ
อ๋อ
หุยเพน ทำไมอ้วนขนาดเนี้ย นี่หมาหรือหมู หมาแหละเนาะ
หมาแหละ
เรา จะต้องไปเช่าจักรยานก่อน ไป พี่เขาพร้อมให้เช่ามาก เขาเดินนำไปแล้ว ไป โบราณสถานคืออันไหนหรอ <laughs> คลองขนมหวานอ่ะ ไปคลองขนมหวานก่อน น้องสาวโอเคอยู่ไหม
โอเคค่ะ
เฮ้ย ปั่นมือเดียวก็ได้อยู่ <laughs> เอานะเอานะ ร้านแรกที่เราแวะ คือร้านสมุนไพรนะคะทุกคน เพราะว่าร้านอื่นปิดหมดแล้ว ทำไมเขาปิดกันเร็วจังเลยอะคะพี่
เปิดตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
อ๋อ
ส่วนมากก็จะปิดประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งใช่ค่ะ
มาตอนเย็นก็เลย อุ้ยไล่ยุงต้องการมาก
ตัวนี้จะเป็นมะกรูดสกัดเย็นขมิ้นตะไคร้หอมค่ะ ตัวนี้จะปลอดภัยไม่มีสารเคมี
อืม เราจะโดนอันนี้ตกนะคะอันนี้คือดีมาก
ของแค่เป็นรุ่นที่สาม
กลิ่นดีมาก
ตัวนี้จะดีตรงที่ไม่เหนียว
พี่เขานวดให้บัดนี้เลยค่ะ
<laughs> ใช้ตรงนี้ได้เลย
ขอบคุณนะคะ
ยิ่งเวลาถ้าปวดหัวค่ะ
ดี
เราใช้นวดเหมือนขมับเรื่องไมเกรนได้มันจะเบาเร็วขึ้นค่ะ
อ
เพราะมันืเป็นสมุนไพรเย็นค่ะ
ม เห็นไหมพี่น้อยขวดไหมเอาไหมแต่ว่านวดนวดไปมันจะเย็นๆนะมันจะไม่ใบเตยขนาดนั้น
มันจะค่อยๆซึมเข้าไปแล้วมันก็จะเย็นๆเบาๆค่ะ
ใช่ อันนี้คือร้านชื่อสมุนไพรบ้านคุณย่า
สมุนไพรบ้านย่าสา kokret ค่ะ
เลิศ น้องโชว์ของที่เราซื้อมา เย่เสียเงิน
มีโอท็อปด้วยนะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะเป็นโอท็อป kokret เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วไว้มาเที่ยวอีกนะคะ
เราจอดที่จุดชมวิวกันสักครู่นะคะ มีเป็นทางเดิน ให้เราเดินชมวิวค่ะ แบบนี้ อ่าได้รู้ว่ามาถึงเกาะเกร็ด นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชมวิวคือริมน้ำพี่ต้องนั่งลงไปปะ กล้าปะ ไม่ใช่นั่งลงขาลง ได้ไหม
ได้อยู่
เออได้อยู่ได้อยู่หันมาบ๊ายบายสิเออโอเคโอเค work work work
ได้อยู่ น้ำมันไม่ลึกมาก
อ่าโอเค
ถ้าน้ำมันสูงกว่านี้หน่อยก็
น้ำขึ้นก็จะไม่โอเคถูกไหม
ใช่
เออ
ถ้าน้ำขึ้น
สุดท้ายนะคะ ไม่ทราบว่าเราจะไปวัดปรมัยทันไหม มัวแต่แวะนู่นแวะนี่ <laughs> ไป คือตรงเนี้ยน้อง มันมีท่าเรืออีกอันหนึ่งที่เขาขึ้นมาได้ จากตรงนั้น
ร้อน
อ่ะ
เขาก็จะเช่าจักรยาน
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคือพี่ว่าเราน่าจะครึ่งทาง พอเดินดู นี่เราอยู่ในวัดปรมัยยิกาวาสนะคะ เขาบอกว่า เนี่ยมี พิพิธภัณฑ์อะไรใด ๆ ให้เราดูมี story ก็เลยมาเดินดูค่ะ อืม เห็นเขาเขียนรีวิวนะพินพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ทางเข้าพิพิธภัณฑ์ยังอยู่ให้เราเข้าได้ไหม ได้มั้ง นี่ เย่ในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่ เราเล็งไว้ค่ะ ซึ่งคือพิพิธภัณฑ์อะไรแล้วก็ไม่ใช่จะได้อ่านมาสักเท่าไหร่
เครื่องปั้นดินเผา
หอไทยนิทัศน์ เครื่องปั้นดินเผาพิพิธภัณฑ์วัด อ่ะ เราเดินดูให้ทั่วๆนะคะ
ฝุ่นเข้าตาด้วย
ข้างในยิ่งใหญ่อยู่นะคะ มีเตาเผาให้ดูเลย
นี่ทำอะไรคะ
อืม
อะไรอะ เครื่องแก้วเจียก็คือทำแก้วเป็นก้อนๆแล้วเอาแก้วมาเจีย
สวยมาก สวยมากๆ คุณพี่ที่ร้านสมุนไพรบอกว่า <laughs> ให้มาเร็วๆ บ่ายสองเป็นต้นไป ขนมนมเนยจะตั้งจุบจิบ ดิฉันมากับน้องสาวกี่โมงคะ ห้าโมง เหลือขนมอะไรให้ทานบ้าง ไม่เหลือ <laughs> มีแต่ร้านเหล้าเท่านั้นที่เปิดนะคะ แต่ว่าใดๆเราก็ได้มาดูพิพิธภัณฑ์ในวัดปรมัยที่เราตั้งใจ ก็โอเคคราวนี้ก็เหลือแต่ปั่นจักรยาน ชมทุ่งนิ้งหน่องว่าเราจะได้ซื้ออะไรกลับบ้านเนาะ ไปดู พี่ก็อยากกินขนมหวานใดๆแต่ว่าเขาปิดหมดแล้วอ่ะพี่เนย
อยากกินข้าวแช่อยากกินจ่ามงกุฎ
ไม่มีเลย
หมดแล้ว
เออหมด
เพราะเขาตั้งร้านกันตั้งแต่เก้าโมงไง
เขาบอกว่าสามโมงก็ปิดแล้วค่ะ ดิฉันมาทำอะไรห้าโมงก่อน
มันแดดมันร้อนนะคุณพี่มีนา
จริง จริง ปั้นดินเลี้ยวซ้าย น้อง แล้วถ้าเราเลี้ยวขวาเราไปไหน
ค่ะ อืมนั่นสิ
มันมา ไปไหนอะ
น้องหมาคะเลี้ยวเลี้ยวขวาไป
ลองลองเลี้ยวขวาไหม
ได้ไม่ไม่ได้เราก็วน
ต้องกลับมาเนาะ อ่ะ ไป ก็ขับจักรยานในทุ่งนะคะ
ต้องเว้นระยะห่างนิดนึง
ก็ อ้อมสักพักนะคะ ถึงจะถึง เออ อ่า แต่พี่จำลุงไม่ได้ พี่ก็จำทางไม่ได้ด้วยตอนเนี้ยพี่ <laughs> เออเอาไป เราจะมั่วจนกว่าเราจะถึงจุดจุดหมายของเราค่ะ ท่าเรือวัดกลางเกร็ด โอเค น้องสาวคะ เราขึ้นจักรยานแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ หลงทางเหนื่อยมากเลยค่ะ
หลงทางแล้วก็เหนื่อย แล้วก็มาทุกอย่างร้านปิดแล้ว เราควรจะต้องมากลางวันกว่านี้
ใช่
น้องสาวคะ เราเที่ยว
ค่ะ
รอบเกาะเกร็ดหนึ่งรอบดูเหงื่อ เออ เราเตรียมจะกลับแล้วนะคะเราจะต้องมาวันหลังให้เร็วกว่านี้
ด้วยความหลง ใช
เพราะว่าตอ่นนี้คือทุกร้านปิด ซื้อมาได้แค่สมุนไพรเท่านั้น น้องสาวอยากกินข้าวแช่ก็ไม่มี พี่อยากกินจ่ามงกุฎก็ไม่มี อด ไป
ช่วงเวลา
นั่งเรือกลับ
ช่วงเวลาที่ดีของการมาคือตั้งแต่บ่ายสอง
เขาบอก แต่ว่ามันจะร้อนไง เราก็คิดว่ามาเย็นจะโอเคกว่า
ไปไปก็ได้แหละ
นั่นแหละ ไปค่ะ นั่งเรือกลับกัน น้องสาวบอกว่าเอาผ้าถุงจากที่อยุธยาที่ตอนนั้นสั่งไม่ทันมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าทุกที่สามารถใส่แฟชั่นได้ในวันนี้
ใช่
ว่าเราไม่ได้แวะอะไรที่แบบ ที่ต้องแต่งตัวเรียบร้อยเลย เราร้อนมาก
เป็นโชคดีและความโชคร้าย
ใช่ใช่ใช่ ไปก่อน ไปค่ะ เสร็จแล้วเราขึ้นมาที่ท่าเรือวัดกลางเกร็ดนะคะ เพื่อจะกลับบ้านกันนะคะ ตรงนี้เขาเขียนว่าเขตอภัยทานห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด เพราะว่าอะไรคะพิน เดี๋ยวเราจะกินอัฐิบรรพบุรุษใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ
เพราะว่าปลากินอัฐิบรรพบุรุษที่มาลอยอังคารไปเยอะแล้ว
เพราะที่นี่คือลอยมา
ถ้าเรากินปลาอีกทีนึงเราจะตาเรืองแสงเห็นผีได้ ก็นิกมันบอกพี่แบบนี้อ่ะ
นี่ตลกอ่ะ
เออ ไปค่ะเราขับรถกลับบ้านกันเถอะค่ะ เย่
ใช่
เป็นไงบ้างคะพินพินกับทริป <laughs> เกาะเกร็ดของเราค่ะ
ก็ เกาะเกร็ดไม่เล็กค่ะ
ตาสมหมึกหลอกเราบอกว่าเล็กนิดเดียว
ใช่ เล็กนิดเดียวแบบปั่นสิบนาทีก็วนรอบเกาะแล้ว
<laughs> ไม่จริง ไม่จริง
ไม่จริง
ไกลมาก เหนื่อยมาก หลงด้วย อ่ะรีวิวสถานที่หน่อยเกาะเกร็ดสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวเต็มสิบให้
เต็มสิบให้เจ็ดก่อน เพราะว่าเรายังไม่เจออะไรเลย
ให้เจ็ดก่อนเพราะว่าเราผิดเองนะคะ
ใช่
ที่เรามาตอนเย็นแล้วนะคะ แต่เราก็ยังเจอร้านสมุนไพรที่เปิด แล้วก็เจอร้านที่แบบกำลังปิดอ่ะ เยอะเราก็เลยไม่ได้กินขนมไม่ได้กินอะไรที่เราอยากกินเลยนะคะ คิดว่ารอบหน้าจะต้องมาใหม่ ในเวลาที่ดีกว่านี้แล้วก็อาจจะต้องมาวันที่ไม่ร้อน เท่านี้หรือไม่ใช่หน้าร้อนแบบนี้ แทบตาย
เพราะว่าถ้าหน้าร้อนบ่ายสองก็ไม่ไหว
ไม่ได้ แต่มันก็นอกจากที่จะมีร้านขนมร้านขายสมุนไพรอย่างเงี้ย มันก็จะมีร้านนั่งจิบเบียร์ชิลๆเนาะที่เขาแบบว่านั่งกันอะไรอย่างเงี้ย เออพี่ก็เลยคิดว่า
แล้ว
แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับเรา เพราะเราไม่ใช่ feel แบบอย่างนั้น แต่ว่า
แล้วก็มีเวิร์กช็อปปั้นเครื่องปั้นดินเผา
ใช่ใช่มีเครื่องปั้นดินเผากับมีผ้าบาติกที่เราไม่ได้ทำนะคะ
ใช่
แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าน่าจะต้องมาใหม่ เพราะว่าวันนี้เรามาเย็นเกินไปนะคะ แต่ก็ใดๆ จบทริปเกาะเกร็ดแต่เพียงเท่านี้ เย่บ๊ายบาย เจอกับพินพินได้ใหม่นะคะ ในทริปหน้า เย่ หน้าเราคือหยามากค่ะน้องหน้าเราไม่ไหว
ไม่ไหวละ นี่ setting spray สองรอบนะ
ไม่โอเคแล้ว
น้องได้ไหลลงไปแล้ว